ทางซ้ายนี่กำลังปรับพื้นที่นะครับก็แน่นอนว่า ก็ต้อง เป็นโปรเจกต์ก่อสร้างนะครับแต่ว่าไม่รู้อะไรนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ บางทีมันก็มีทั้งห้างโมเดิร์นเทรดแบบนี้ใหญ่ๆเนี่ยแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งโน้นนะครับ ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีปัจจุบันนี้มันโอ้โห มีการก่อสร้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยปั๊มปตทใหม่นะฮะเนี่ย เนี่ยเพิ่งสร้างไม่นานนะครับเนี่ยปตทบ้านโซกเนี่ยนะครับ รถราเยอะครับ เด็กน้อยเลิกเรียนแล้ว <laughs> ตากแดด อันนี้ทางไป หลักสิบหกนะครับ สนามกีฬาหลักสิบหกเมืองไซธานีนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นโซน ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีนะครับ ส่วนหลักสิบหกนั้นอยู่ที่เส้นสิบสามใต้นะครับ ผมไม่ได้ไปถึงหลักสิบหกนะครับ หรือว่ากมสิบหก มาถ่ายบรรยากาศบริเวณนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งเป็นทุ่งนาป่าละเมาะเก่านะครับ แต่มันกำลังแปลงร่างเป็น บ้านคนนะดูนะนนท์ โอ้ เห็นไหมรถราเยอะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างนี้เป็นพระเอกเลยนะฮะ เกิดขึ้นเยอะมากครับ ตอนนี้กำลังมีกระแสเหล็กปลอมนะครับ เหล็กปลอมจากจีนไว้อย่างนั้นนะฮะ ท่อน้ำลาว นี่เป็นโรงงานนะครับเนี่ย ท่อน้ำลาว เหมือนข้างหน้ามันเป็นสถานีรถไฟ ลาวจีนนะครับสถานีนครเวียงจันทน์นะฮะ และสถานีรถไฟลาวจีนอีก หนึ่งจุดห้า นะฮะเลี้ยวซ้ายไปนี่นะครับ สิบสามใต้ สี่จุดสี่ กิโลเมตรนะครับ คือน่าสนใจอ่ะมันเป็นที่ว่างเปล่านะครับ เป็นทุ่งนานะ แต่ดูว่าปัจจุบันนี้นะครับโน่นนะฮะกลางทุ่งนา รถราเยอะนะครับ โอ้โห ถือได้ว่าเป็นช่วงการเปลี่ยนแปลงแบบแบบ โอ้มากนะฮะ นครเวียงจันทน์ในปัจจุบันนะครับ ผมจะโค้งกลับแล้วนะครับไม่ไปต่อนะฮะ ตรงโซนสถานีรถไฟ ลาวจีนเนี่ยนะครับ เป็นจุดหนึ่งที่ มีการก่อสร้างเยอะนะครับมีเฮือนใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็กำลังถมที่ใหม่ๆนะครับ นะ จากที่ว่างเปล่านะครับจากเป็นทุ่งนาป่าละเมาะนะครับกำลังเริ่มหนาแน่นนะครับ นะ ดินจัดสรรนี่เยอะมากๆเลยครับบ้านโซกใหญ่นี่เพียบเลยนะฮะดูนะฮะ แล้วก็เหมือนเขาจะทำเป็นถนน ออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ เมตรละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีร้านค้าวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่คือ เอส ซี เอส นะครับ โอ้ย ซี เอส ซี แหมผมนี่ก็ เอส ซี เอส เฉยเลย ซี เอส ซี นะครับ Complex Center นะครับ ก็อารมณ์เดียวกับพวก Global House พวกไทยวัสดุพวกดูโฮมอะไรเงี้ยพวก พวกอะไรอีกล่ะเมกะโฮมอะไรอย่างงี้เนาะเป็น ร้านค้าแบบ โมเดิร์นเทรดนะครับศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างนะครับ มี ซี เอส ซี แล้วก็ยังมีสุวรรณีถัดไปไม่ไกลนะครับ บ่งบอกว่าบริเวณนี้มันมีการก่อสร้างเยอะมากๆเลยนะครับ เยอะมากครับเมืองไซธานีนี่นะบอกเลยนะครับ ผมพูดว่าไซธานีแต่จริงๆมันน่าจะอยู่ น่าจะอยู่เมืองไซเสถานะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้นะฮะ ขออภัยนะถ้าข้อมูลผิดพลาดนะครับ รู้แต่ว่าบ้านโซ่ก็เป็นบ้านหนึ่งที่แบบจะขยายตัวแบบ แบบอลังมากนะครับบ้านโซกนะครับ ส่วนบ้านโซกนะครับ บ้านโซกก็มีทั้งโซกน้อยโซกใหญ่นะครับ โซกใหญ่โรงกลึง เป็นโรงงานนะครับ โอ้โหมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ดูนะครับ ย้อนกลับไป สี่ห้า ปีที่แล้วไม่มีอะไรนะครับบริเวณนี้นะฮะ มันเพิ่งจะมาสร้างไม่ไม่กี่ปีนี้นะฮะ ผมว่าขนลุกอ่ะชวนขนลุกอ่ะครับ มัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันกลายเป็นเขตเมืองไปเลยนะฮะแล้วก็ รถราก็เยอะมากนะครับ นี่ โครงการดินจัดสรรนะครับ เยอะมากๆเลยไซเศรษฐากับ ไซธานีนะครับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นเยอะครับ ป้ายภาษาจีนเบื้องเกิ้งก็บอกว่าเป็นของกลุ่มทุนจีนนะครับ อันโน้นก็ด้วยนะครับ เพิ่งจะสร้างไม่นานนี้นะครับ ถนน สี่ร้อยห้าสิบ ปีที่กลายเป็นถนนที่แบบว่ามีการก่อสร้างเยอะมากๆเลยขยายตัวเยอะมากครับ ขยายตัวไปมากๆเลยนะครับ จากดงโพสีนะ สะพานมิตรภาพไทยลาวไปถึงศรีเกิดนะครับระยะทางประมาณ เกือบเกือบเกือบสามสิบกิโลนี่นะฮะ นี่คือสุวรรณสุวรรณีนะครับปตทนี้นี่เหมือนผมเพิ่งเคยเห็นนะหรือว่ามันน่าจะมีมานานแล้ว ไม่แน่ใจนะ สี่ร้อยห้าสิบปีนี้ก็ เห็นอยู่กี่ปั๊มล่ะ สามปั๊มหรือเปล่า สุวรรณีนะครับ เพิ่งจะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้สวนเลนอีกแล้วเนี่ยดูในสวนเลนเนี่ย เออ บางทีคนมึนก็มึนนะฮะ ผมเห็นเด็กบ้านผมนะตายเพราะว่าสวนเลนแบบนี้นี่หลายคนแล้วนะ พอมีถนนสี่เลนก็ขี้เกียจไปยูเทิร์นนะครับ ขี้เกียจยูเทิร์นก็สวนเลนเอาก็ตายกันหลายศพเลยอะเด็กน้อยนะครับ โอ้รถเยอะเห็นไหมครับรถราเยอะไหมครับรถเยอะเนาะ ข้างหน้านั้นนะครับเลี้ยวซ้ายไปก็คือ เขตเศรษฐกิจพิเศษกรมรวมไซเศรษฐานะครับผมยังไม่เคยเข้าไปสักทีนี่เดี๋ยวว่างๆจะไปนะครับ เดี๋ยววันนี้จะจะกลับแล้วนะครับมัน มันเย็นแล้วนะฮะ โกดังก็เกิดเยอะนะครับ เฮือนสวยๆก็เกิดเยอะครับ อันนั้นน่าจะโรงแรมแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ อพาร์ตเมนต์แล้วนะครับน่าจะโรงแรมนะครับ เฮือนพัก เป็นสี่แยกถ้าเลี้ยวซ้ายไป เขตเศรษฐกิจพิเศษกรมรวมไซเศรษฐานะครับ เลี้ยวขวาก็ไปบ้านโซกโซกน้อยนะครับ ปัจจุบันโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเยอะนะครับ ที่ เมืองไซเศรษฐาแล้วก็ เมืองไซธานีนะฮะ ตลาดทวีโซกบ้านโซกน้อยเมืองไซเศรษฐา ไซเศรษฐานครหลวง Vientiane อ่ามันก็เป็นเมืองหมดแล้วนะครับไปจนถึงสี่แยกนะครับเลยไปนะครับมีแต่อาคารร้านค้านะครับทุกวันนี้นะ แต่ก่อนนั่นคือทุ่งนานะครับ นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายครับ ในปัจจุบันนะฮะ คือสิบปีก่อนครับใครเคยผ่านเส้นสี่ร้อยห้าสิบปีจะรู้นะครับมัน มีแต่ป่า <laughs> มีแต่ทุ่งนา ป่าละเมาะป่าโคกหินแห่นะครับจะเยอะนะฮะ แล้วก็ทุ่งนานะครับ แต่ทุกวันนี้นี่มันกำลังแปลงร่างเป็นเมืองนะครับโอ้ รถราเยอะมากๆแต่ก่อนนะครับดงโพสีกับเสี่ยวเนี่ยไปจะไปวังเวียงกันนะแปดปีที่แล้วมั้ง แปดเก้าปีก่อนนั่งขับรถไปเพื่อนขับรถไปนะฮะไม่มีรถเลยครับ ไม่มีรถเลย อาคารร้านค้าก็น้อยนะฮะบอกเลยนะครับ แต่แปดปีผ่านไปนี่มันโอ้มันเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าคว่ำดินเลยนะครับ ดังนั้นผมมาถ่ายทำให้ดูเนี่ยมาถ่ายทอดให้ดูนี่ก็อยากให้รู้ว่าแปดปีก่อนมันไม่มีอะไรนะครับ ดังนั้นอารมณ์แบบนี้ พี่น้องคนไทยมาฟังก็เอ้ยอะไรของมึงว่ามึงจะอะไรนักหนามึงจะมาอวยอะไรแต่ว่าถ้าพี่น้องคนลาวมาเห็นเนี่ย จะตกใจเหมือนกันนะครับดังนั้นผมมาถ่ายรายการ ที่ Vientiane ผมไม่ได้ต้องการให้พี่น้องคนไทยดูเป็นหลักนะครับ แต่ก็ไม่ได้ห้ามนะครับผมต้องการให้พี่น้องคนลาว ดูว่าตอนนี้ นครหลวง Vientiane นะครับของพี่น้องคนลาวนั้น มีสภาพเป็นอย่างไรมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะทันสมัย อลังการเหมือนกับประเทศไทยเหมือนกับต่างประเทศก็ไม่ใช่นะ แต่มันกำลังพัฒนาตัวเองไปสู่เมืองที่โมเดิร์นเมืองที่ทันสมัยเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ มันกำลังเดินทางไปสู่จุดนั้นนะครับ เข้ามาทุ่งนา บ้านโซกนะครับ ดูนะครับ ทุ่งนาก็ค่อยๆหายไปนะครับ อีกไม่นานก็ไม่เหลือแล้วครับที่เห็นอยู่เนี่ย ราคาที่ดินนี้แตะได้ที่ไหนแล้วครับเนี่ย กำลังสร้าง การก่อสร้างนี่จึงเยอะมากๆเลยนะครับที่ Vientiane นี้นะ นะฮะ คือเนื่องจากที่ Vientiane นี้นะครับเขานิยมซื้อดิน สร้างบ้านเองนะครับ บางทีก็ซื้อเข้ามาข้างทางในนะครับ ที่ดินข้างในอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สร้างเฮือนนะครับก็ต้องสร้างสร้างทางเข้ามาเองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากประเทศไทยที่เขาจะ ซื้อบ้านจัดสรรนะครับ ดังนั้นพอสร้างเฮือนเองต้องสร้างทางเข้ามาเองมันก็ดินก็เป็นทางดินลูกรังแบบนี้แหละครับ ก็คือสร้างกันเองไง ที่ดินตัดใหม่จึงมีเป็นพันเส้นนะครับที่ Vientiane นะฮะ มันจึงยากนะครับที่จะได้ ได้อะไรอ่ะ ได้ถนนคอนกรีตแบบไวๆนะครับ ดูสิครับเนี่ย เข้ามาลึกๆนะฮะก็มีแต่หลังงามๆเฮือนนะครับกลางทุ่งนานะครับ แล้วก็ซื้อที่ดินขยายไปอีกนะครับก็ทำถนนเข้าไปอีกนะครับอย่างเงี้ย ดังนั้นมันจึงยากนะครับที่จะได้ถนนคอนกรีตใหม่ๆไวๆนะครับ ดังนั้นต้องเข้าใจด้วยนะครับ ดูสิเต็มเลยนะครับเนี่ย ดูนะครับ กลางทุ่งนาเนี่ยมีการก่อสร้างเฮือนใหม่ๆเต็มเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นสิบหลังนะฮะทางซ้ายเนี่ยนะครับ บ้านโซกนะครับ อันนี้ก็กำลังสร้าง ห้องนี้บ้างครับ ห้องนี้ก็โอ้ หลายหลังเลย ห้องเช่าก็มีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนใหม่ๆ พามาเลาะทุ่งนาตรงนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เฮือนไม้ เป็นไงครับ <laughs> ถนนนี่ทางดินเนี่ยทางดินนะครับเนี่ย <laughs> ดู เรากำลังสร้างกันเฮือนงามๆขึ้นเต็มเลยนะฮะ อุ้ยนี่มีอะไรเนี่ยมี มันจะออกบ้านโซกนี่แหละครับมันจะออกทางเก่าหรือเปล่าเนี่ย ออกทางเก่ามั้งเนี่ย ดูครับ กลางทุ่งนา มีบ้านหลังใหญ่ เต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้อันนี้หลังเบิ่มเลยเนี่ยอันนี้ใหญ่เกินแล้วเนี่ย ก็ ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ โซนบ้านวังทรายโนนสว่าง เมืองไซเศรษฐานะครับเราจะเห็นว่าช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจะเป็นช่วงเวลาที่รถราเยอะนะครับ เด็กๆเลิกเรียนแล้วก็ คนก็เลิกการนะครับ รถราเยอะบ่งบอกว่าคนอยู่ในเขตนอกบริเวณเมืองไซเศรษฐานี่เยอะนะครับ เมืองไซธานีนะครับ นะ เขตในก็เป็นที่ทำงานเขตนอกเป็นที่อยู่อะไรเงี้ยก็ไม่แปลกใช่ไหมครับว่าทำไมบ้านมันถึงเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยนะ ในจากใจกลางนครหลวง Vientiane ประมาณสัก เจ็ดแปด หลักถึง สิบห้า หลักนี่นะครับ บ้านสร้างใหม่เยอะมากนะครับ นคร Vientiane ในปัจจุบันนี้มันขยายตัวไม่หยุดยั้งนะครับ แต่เป็นการขยายตัวแบบไร้ระเบียบ <laughs> ไม่ได้มีการวางแผนนะครับก็สร้างใครสร้างมันอยากจะสร้างซื้อบ้านตรงไหนปลูกก็ได้อะไรเงี้ยทุ่งนาก็ไปซื้ออยู่ตอนในๆอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างทางเข้าไปนะครับทางก็เปเป้เป็นทางดินแดงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้เป็นหลายร้อยเป็นพันเส้นนะครับถนนนะครับถนนใหม่นะ โอ้ยังอีกหลายสิบปีนะครับกว่ามันจะทำทางคอนกรีตหมดนะครับ แต่ว่าเส้นหลักๆเขาก็ทำหมดนะฮะ ตรงนี้คือตลาดดงจองนะครับ ดงจองนี่มีปั๊มปตทด้วยนครหลวง Vientiane นี้ ดูแล้วน่าจะเกินเกินยี่สิบปั๊มนะครับปตทนะอเมซอนนี่ถ้ารวมนอกปั๊มด้วยก็เกือบเกือบเกือบห้าสิบนะฮะ เท่าที่ผมนับดูนะ เท่าที่ผมเห็นนะครับแต่ไอ้ที่ไม่เห็นเนี่ยน่าจะมีอยู่พอสมควรนะครับ หมายถึงว่าทั้งปั๊มปตทแล้วก็อเมซอนนะครับ ที่อยู่นอกปั๊มด้วยนะครับ